เพื่อนวันนี้ดู ผักที่เพาะไว้ กะหล่ำปีงอกแล้วค่ะ นี่ กะหล่ำปีค่ะ แล้วก็นี่ เพื่อนดู งอกแล้วนี่เปิดผอบพบนวลนาง เปิดผอบ พบนวลนางนี่ผักไอ้นี่ค่ะ ผักเคล นี่ผักเคลนะคะ แล้วก็นี่ ผักสลัดค่ะ red oak นี่ red oak ค่ะ นี่ red oak นะคะ นี่ โอ๊ก นี่ผัก Swiss chard ค่ะ เพื่อนๆโอ้โห เพาะแบบนี้ดีมากเลยค่ะเนี่ย ใช้ขี้เถ้าแกลบกับขุยมะพร้าวนะคะ แล้วลดด้วย M150 ค่ะ นี่ดูเพื่อนๆดู ผักของฉัน ตั้งใจทำนะคะ นี่กะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปี ผักเคล แล้วก็ Swiss chard นะคะเนี่ย และนี่กะหล่ำปีค่ะเพื่อน เดี๋ยวเอาขึ้นไว้บนโต๊ะค่ะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสัก5 วันค่ะย้ายลง ทุ่งนะคะ นี่ค่ะ ผักกระเคียวนี่ผักสลัด นี่ผักสวีทชาร์ อันนี้ก็กะหล่ำปีค่ะเพื่อนๆนี่ดูดิ